สวัสดีค่ะ มาทุกคนวันนี้จะพามาชมดอกไม้ใบหญ้าเขียวๆ จะพาทุกคนเดินไปซื้อของกัน เพราะว่าวันนี้เนาะก็รถยังซ่อมไม่เสร็จรถมอไซค์ มีแต่รถยนต์ก็เอาออกลำบากเนาะเขาทำถนนหนทางยังไม่เสร็จเลยนะคะทุกคน ก็เลยวันนี้ก็เลย ได้โอกาสเดินเล่นไปด้วยเนาะแล้วก็จะเดินไปซื้อของตรงนู้นนะคะ ให้ทุกคน น้ำก็ยังเยอะอยู่เนาะในคลองเนาะเมื่อวานฝนก็ตกนะคะ ป่าเดินไปด้วยกันเดี๋ยวพาเดินเล่น นี่ก็ต้นสะเดาเนาะแล้วก็อันนี้ก็ต้นสาเกเนี่ยเขาก็ตัดออกแล้วเนี่ยกำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้นะคะถ้าเวลาน้ำท่วมน้ำท่วมหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้ก็เป็นกระทกลกเนี่ยกำลังมีลูกเนี่ย ดูลูกกระทกลกนี่ นะคะเดี๋ยวพาทุกคนเดินไปซื้อของด้วยกัน อันนี้เป็นต้นมังคุดเนาะ สวนมังคุด นี่ก็คือต้นมะปริงมะปรางนะคะเนี่ย ก็เดินกันไปเรื่อยๆค่ะเนี่ย ตรงนั้นก็จะมีดอกไม้สวยๆเราก็เดินกันไปเรื่อยๆ นี่ก็มีดอกไม้เนี่ยดอกคุณนายตื่นสาย ถือว่าออกกำลังกายไปในตัวเนาะ ก็ตรงนี้ต้นอะไรเอ่ยตรงเนี้ย ดอกอะไรสวยนะทุกคนดู ไปทุกคนซื้อของเสร็จแล้วเราก็เดินกลับบ้านกัน เดินกลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปดู โอ้ได้ยินเสียงนกร้องด้วย ดอกคุณนายตื่นสาย ดอกคุณนายตื่นสายสวยๆ เดินไปก็ดูธรรมชาติไปด้วยนะทุกคน สีแดงก็มี สวยจังเลย สีส้มก็มี บรรยากาศดีๆสวนผลไม้ ดูธรรมชาติไปด้วยกันทุกคน เดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้สาเกไม่มีลูกละ มันมีลูกช่วงที่มาถ่ายคลิปอะเนาะ ตอนนี้มันก็หมดละ มันก็ออกเป็นช่วงๆเหมือนกันจ้ะ เนี่ย น้ำในคลอง อันนั้นน่าจะเป็นผักตบเนาะ ดอกสีม่วงๆน่ะ ตรงนั้นน่าจะเป็นผักตบ ไผ่เนี่ยมีหน่อตลอดทั้งปี เพราะตรงนี้มันติดน้ำมันก็ชุ่ม มันก็มีหน่อออกตลอด ตรงนี้จะเป็นทุ่งนาเก่านะคะทุกคน แต่ก่อนจะเป็นทุ่งนาตรงเนี้ย แต่ตอนนี้เขาถมที่หมดแล้ว ไม่มีทุ่งนาแล้วตอนเนี้ย ตรงนั้นก็ยังทำถนนหนทางไม่เสร็จนะ เดินไปเรื่อยๆ ออกกำลังกายเนาะ นานๆจะมีโอกาสได้เดินที นี่ทุกคน มันก็เลยเอารถออกไม่ได้นะทุกคน เห็นไหม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอไปทำกับข้าวก่อน สวัสดีค่ะทุกคน